สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสาระประโยชน์ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปดู ฝาถังน้ำมันกันเนาะ นี่นะคะ ที่เปิดฝาถังใครๆก็รู้จักเนาะว่ามันอยู่ตรงนี้ เปิดดึง ไปนะ พาดูรถสวยๆ มีแม็กมีฝากระโปรง ปกติอ่ะเวลาที่เราเปิดฝาถังน้ำมันอ่ะนะคะ พอดึงปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ส่วนมากเวลาไปที่ปั๊มอ่ะ เด็กปั๊มเขาก็จะเป็นคนเติมน้ำมันให้เราเนาะแต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าเวลาที่เราบิดฝาถังแล้วอ่ะ อ้าวบิดไปทางนี้นะไปทางซ้ายนะ อ่ะดู เวลาเปิดฝาถังน้ำมันปุ๊บ แล้วลูกค้าจะปล่อยมันไว้ยังไงแบบนี้ปะ แดง หรือว่าจะเสียบไว้ตรงนี้ ให้ทายว่าที่วางอันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน ทายไม่ถูกอะเด นี่ค่ะ มันจะมีช่องตรงนี้เห็นไหม เอาวางเข้าไปเลย นี่อันเนี้ย ไม่รู้อะเด ไฮโซนะคะ อันเนี้ยประโยชน์ที่จะแนะนำง่ายๆ เนาะใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถอีซูซุนะก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้นะคะจะได้มาปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้เนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะอีกจุดหนึ่งของรถนะที่ลูกค้าชอบตกใจเวลาที่ออกรถไปเราก็จะแบบว่า อุ้ยฮัลโหลน้องทำไมประตูรถพี่เปิดไม่ได้อะคะ นะเดี๋ยวเราจะพามาดู ส่วนมากคนที่ลูกค้าท่านไหนที่มีรถ4ประตูนะคะ ก็จะทราบหรือไม่ทราบก็ไม่รู้นะว่าประตูด้านหลังของรถเนี่ยนะคะ จะมีที่ล็อก อยู่ด้านนี้ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าที่ล็อกเด็ก แปลเป็นภาษาไทยว่าล็อกเด็ก มีลูกมีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ข้างหลังนะคะเราจะไม่ให้เขาเปิดรถลงมาจากรถได้แต่บางทีลูกค้าลืมไงตกใจ ล็อกแล้วแล้วก็ลืมว่าล็อก แล้วก็แบบว่าเปิดประตูออกมาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะ อันนี้อยู่ข้างล่างคือล็อกแล้ว อันนี้คือคลายล็อก อันนี้คือล็อกเด็ก ไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องมีคนมาเปิดให้นะคะ ฝั่งเนี้ย แล้วก็ถามว่า ล็อกเด็กอะ่ะ มันมีสองข้างหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างนู้นมีไหมนะ บางทีลูกค้าก็ลืมไง หรือว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าประตูด้านหลังอะ่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครนั่ง แต่บ้านที่มีเด็กๆอ่ะ บางทีก็จะใช้เป็นประจำเนี่ยเห็นไหมคะ อันเนี้ยอยู่ข้างบนก็คือยังไม่ได้ล็อก เลื่อนลงมากึ๊ก อันนี้ล็อกเด็กทำงานแล้ว นั่งอยู่ข้างในอะเปิดประตูออกมาไม่ได้นะ ต้องแบบว่ามีคนมาเปิดให้ นะคะ เอาขึ้น มีแค่ประตูด้านหลังสองข้างนะ อันนี้ไม่มีนะจ๊ะ อันนี้ช่วยเหลือตัวเองนะ ไม่มีนะคะ ถามว่ามีทุกรุ่นไหมในรถ4ประตู มีทุกรุ่นค่ะ รถไหนมี4ประตู ประตูสองข้างฝั่งข้างหลังอ่ะ จะมีที่ล็อกเด็กสองฝั่งเลยนะคะ ใช้ประโยชน์นะ ติดมาให้แล้วต้องใช้ประโยชน์นะ แล้วก็ถ้าเปิดไม่ได้ก็อย่าตกใจนะคะ ดูก่อนว่ามันล็อกอยู่หรือเปล่านะ โอเค คลิปเล็กๆ บ๊ายบายค่ะ